เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกันในเกม Siren Head Awaken นะครับ สำหรับเกมซีรีส์ Siren Head ก็เป็นที่รู้ดีกันในนามชื่อไทยก็คือเปรตหัวลำโพงนั่นเอง เดี๋ยวเลือกระดับความยากก่อนครับ อ่า แสงสว่างโอเค สว่างกว่านี้หน่อย ผมว่ามันมืดไปนะโอเค สว่างสุดเลย เอาแบบมองเห็น นั่นแหละ ไม่งั้นเราจะมองอะไรไม่เห็น เพ่ มีสามระดับนะครับ ระดับ normal hard แล้วก็ custom ใช่ไหม custom นี่คือต้อง ต้องจบก่อนนะ ถึงจะปรับแต่งได้ ระดับแรก Siren Head มีความยากระดับปกติ Siren Head จะเกิดหลังจากที่เราเก็บไอเทมชิ้นแรก อืม มีแค่ค่า stamina ส่วนระดับ hard เนี่ยมันจะ Siren Head มันจะไล่ตามเราตอนเริ่มเกมเลยนะครับ แล้วก็ไฟฉายที่ใช้ต้องเก็บแบตเตอรี่ด้วย อืม เพิ่มความยากมา โอเค เรา normal ก่อนแล้วกันนะ มาเลย ไพมาเกม present Siren Head Awakening วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อ๋อ ดูเหมือนว่ารถเราที่มาจอดกลางป่านะ มันจะดับนะก่อนนะครับ ต้องหาชิ้น ชิ้นส่วนมาซ่อมรถยนต์ เอาแหละ ปรับเมาส์ก่อน รู้สึกว่าเมาส์มันจะ ปรับเมาส์หน่อย โอเค สามจุดสี่ Inventory ต้องมีแก๊ส แบตเตอรี่ น้ำมัน แล้วก็ที่สปาร์ครถเหรอ เอาละ วิ่งไปตรงไปข้างหน้า โอ้ ถ้าวิ่งเราก็จะมองไม่เห็นดิ เฮ้ย ดูเหมือนตรงนี้จะมีป้ายรถเมล์นะ ทำเหมือนป้ายรถเมล์เลย ป้ายรถ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ต้องไปทางไหนอะ แผนที่ในเกมก็ไม่มี มีแต่เสียงหิ่งห้อยรอบๆ เอาแหละ ผมงงเต็กละ ต้องทำไงต่อ เราวิ่งมีเหนื่อยใช่ไหม ผมลองวิ่งเรื่อยๆนะกัน ข้างหน้า ข้างหน้ารถพัง เหมือนโดนอะไรเหยียบสักอย่างหนึ่ง ลงไปตามถนนไปเรื่อยๆแล้วกัน เหมือนเราจะเจอ เจออะไรสักอย่างหนึ่ง รางรถไฟเหรอ นี่ตรงนี้มันสุดทางแล้วใช่ไหม ไปตามรางรถไฟ ตรงนี้เป็นหอวิทยุ เสาสัญญาณ เจ้า Siren Head น่าจะอยู่แถวนี้แน่เลย เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้าเป็นรางรถไฟ เอ้ย เป็นตู้รถไฟ ตู้โบกี้ครับ ลองสำรวจดู อาจจะมีของข้างในก็เป็นได้ ไม่มีใครอยู่ในนี้เลย มีอะไรในกล่องอะ ไม่มีอะไรเลยอะ โอ้ผมก็นึกว่ามีของปะโถ โอเค เราจะวิ่งไปตามรางรถไฟเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้ามีอีกโบกี้หนึ่ง บรรยากาศน่ากลัวเนี่ย ใช้ได้เลยนะเนี่ย ถึงแม้ว่าภาพจะดู ดูให้ความรู้สึกแบบสมัยเหมือนเกมเพลย์สมัยก่อนๆนะ ตอนนี้มีอะไรเก็บไหม นี่ไง แบตเตอรี่ ไอ้ยะ ได้แล้วครับ เหลืออีกสี่ชิ้น ผมเก็บแบตเตอรี่ได้แล้ว แล้วเหมือนกับว่าเจ้า Siren Head มันจะไล่ล่าเรานะครับ ถ้าเราเก็บชิ้นส่วนชิ้นแรกได้ มันจะเริ่มไล่ล่าเรา ตรงนี้เหมือนเป็นแคมป์กลางป่าใช่ไหม ไม่ เป็นโต๊ะ มีอะไรเก็บวะ นี่โดนมันเหยียบแน่เลย มียางรถเหรอ อยู่ข้างใน ไปไปไป สังเกตรอบๆให้ดี เพราะเวลาเราวิ่งนี่มันไฟไฟฉายมันต้องต่ำลง มองไม่เห็นข้างหน้าเลย ไปทางไหนต่อ ตามเสา เฮ้ย ข้างในเป็นบ้านคน เข้าไปข้างในก่อน เฮ้ย Siren Head อ๋อ ไม่ ไม่ วิ่งก่อน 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 เข้าไปในบ้าน เข้าได้ไหม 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 มันเดินติดอยู่ตรงนี้ อะไรไงโอ้โห เออโดนกิน เราตายแล้ว อ๋อ เราถูกเจ้า Siren Head จับกินนะครับ เนื่องจากว่า เราเอาตัวรอด หนีมันไม่ทันเองนะครับ วิธีการก็คือต้องวิ่งอย่าให้มันจับได้ เอาใหม่เลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับมือใหม่มือใหม่ โอเค normal เหมือนเดิม เอาละผมรู้แล้วแบตเตอรี่อยู่ไหนเราวิ่งไปเก็บแบตเตอรี่ก่อน หรือว่าเราจะออกนอกเส้นทางก่อน เดี๋ยวสำรวจรอบๆก่อน อ่าบ้านหลังนี้ ใช่ไหมที่เราเจอ Siren Head เข้าไม่ได้ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเข้าไม่ได้เลยนะ ประตูก็ล็อกอยู่ มีแต่แผ่นไม้อัดปิด แสดงว่าเมื่อก่อนอ่ะคนแถวนี้ก็คงรู้แหละว่า ในป่าแห่งนี้มันมี สิ่งที่น่ากลัว เขาถึงเอาไม้อัดมาติดที่หน้าต่างให้หมด พูดถึงถ้าเราแบบขับรถ แล้วแบบมาเสีย เสียกลางป่านี่มันเป็นอะไรที่ น่ากลัวบอกเลยว่าน่ากลัวมาก แบบโทรศัพท์ก็ติดต่อหาใครไม่ได้อะไรเงี้ย ต้องช่วยเหลือตัวเอง โอ้โหดูเหมือนนี่ตรงนี้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย โอเคครับคลิปแรกอาจจะ เล่นไม่ผ่านนะครับเน้นในเรื่องของการสำรวจ พื้นที่ให้ชำนาญก่อน เราต้องสำรวจพื้นที่ชำนาญก่อน มันถึงจะเล่นเล่นไปต่อได้นะครับแบบคล่องแคล่ว นี่นึกว่าของถังขยะ มันไม่มีแผนที่อ่ะมันต้องแบบ จำทางอ่ะเหมือน เกมอะไรนะอากามันโตะใช่ไหม ยุกิออนนะ รู้สึกว่าการวิ่งของเรามันจะมีค่าความเหนื่อยนะ ฟัง ตรงนี้ทางตันแล้วว่ะ มันมีอะไรบ้างอะ น้ำมันแก๊ส น้ำมันเครื่อง อืม เหมือนข้างหน้ามันคืออะไรอะ ผมเห็นแสงไฟริบหรี่อยู่ ใช่ไหม มันน่าจะเป็นพื้น เป็นดาวดวงดาวมากกว่านะ เฮ้ย เจอแล้ว นี่บ้านของใครเนี่ย เข้าไปดูข้างในสิ ไม่มีอะไร เหมือนตรงนี้เป็นที่ เราสามารถใช้ที่ตรงนี้เป็นที่หลบซ่อนชั่วคราวได้นะ เวลาเจอเจ้า Siren Head ไล่ตาม เอาละ ก็พอรู้แล้วนะ ตรงนั้นตรงนั้น ไปดูโบกี้กัน ไปดูตรงนี้ก่อน มันมีอะไรบ้าง โอ้เล่นตั้งนานเพิ่งเจอชิ้นแรก ถ้าหยิบนี่คือหายนะทันทีนะ เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่เก็บ เพราะผมรู้อะ Siren Head มันจะโผล่มาไล่ล่าผมเลย เดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้ละ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่อยู่ที่โบกี้รถไฟ เดี๋ยวหาชิ้นอื่นให้เจอก่อน ที่สำคัญเกมนี้คือตายเลยครับ เริ่มใหม่ไม่ได้ สมมุติคุณเก็บใกล้จะครบแล้ว คุณโดนเจ้า Siren Head ไล่ตามก็ จบแล้ว ตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ สุดแมปแล้ว ไอ้ยา บ้าน มันดูเหมือนบังเกอร์มากกว่าจะเป็นบ้านนะ เพิ่งเจอแบตเตอรี่เอง ค่อยๆหาไปก่อน ข้างหน้าข้างหน้าหอวิทยุ อืม เพลงก็จะบิ้วอารมณ์ไปถึงไหน ตรงนี้เป็นเสาไฟฟ้า ตรงนี้ป้ายรถเมล์ กลับมาที่เดิมอีกละ โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปดูด้านหลังดู ตรงนี้เหมือนจะเป็นปั๊มน้ำมันเก่านะ โอเคเดี๋ยวจำไว้ เข้าไปข้างในได้ ติดไม้อัดเพียบเลย ข้างในก็จะเป็น convenience store ร้านค้า นี่คืออะไร sparking เฮ้ย ได้ชิ้นแรกแล้ว แย่ละ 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 อ๋อ ปิดประตูได้ โอเค ปิดประตูได้ หมดแล้วนี่มา โอ้โห จบละ ไปไหนต่อดีเนี่ย แหม ให้ความรู้สึกเสียวหลัง หวาดเสียวนะครับ พอเก็บทันทีที่เก็บไอเทมชิ้นแรกก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ ที่ผมอยู่ตามขอบแผนที่ดีกว่า เดี๋ยวหลงทาง ปิดไฟก่อน มันจะได้ไม่เห็นเรา ไม่เจอสิ่งปลูกสร้างเลย มีแต่ป่าเต็มไปหมด เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว บ้าน บ้าน หวังว่าน่าจะเข้าไปสำรวจได้นะ โอ้ เจอแล้ว สองชิ้น ครบแล้วสองชิ้น เหลือน้ำมันกับแบตเตอรี่ น้ำมันอยู่ตรงไหนล่ะ เข้าไปในบ้านได้ไหม ไม่ได้ เขาล็อกกันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย อย่าทำแบบนี้สิ วิ่งกลับวิ่งกลับ ไปด่วน เราจะวิ่งกลับ ไปเติมชิ้นส่วนที่รถยนต์ แล้วไปเก็บแบตเตอรี่ ที่เหลือก็หาน้ำมัน วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อย ไม่เป็นไรคืนนี้เราต้องปลอดภัย เสียงเท้าตามหลังมาแล้ว ป่านี่เราก็มองอะไรไม่เห็นเลย ปิดไฟก่อน ได้ยินเสียงตีน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ไม่เอา โอ้ ตาย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ